ยังมีดี อโมริมเผยแมนยูขยายสัญญาแม็กไกวร์ต่ออีกหนึ่งปีแมนเชสเตอร์อังกฤษ รูเบน อโมริม ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดออกมายืนยันว่าสโมสรได้ตัดสินใจใช้เงื่อนไขขยายสัญญาแฮร์รี่ แม็กไกวร์กองหลังกัปตันทีมออกไปอีกหนึ่งปี เป็นที่เรียบร้อยแล้วแม็กไกวร์ย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้มาร่วมทัพปีศาจแดงเมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยค่าตัวเป็นสถิติโลกสำหรับกองหลัง แต่ในช่วงหลังเจ้าตัวกลับฟอร์มตกและหลุดเป็นตัวสำรองบ่อยครั้ง จนมีข่าวลือว่าอาจจะถูกปล่อยตัวออกจากทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะที่ผ่านมาอย่างไรก็ตาม ล่าสุดอโมริม ได้ออกมาสยบข่าวลือดังกล่าว พร้อมยืนยันว่าแม็กไกวร์ยังคงเป็นกำลังสำคัญของทีม และสโมสรได้ตัดสินใจขยายสัญญาของเขาออกไปอีกหนึ่งปี แฮร์รี่เป็นนักเตะที่มีประสบการณ์สูง และมีความเป็นผู้นำที่ดี เขาจะยังคงเป็นส่วนสำคัญของทีมเราต่อไป อโมริมกล่าวทั้งนี้ แม็กไกวร์ลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นัดทำได้ เจ็ด ประตู โดยสัญญาฉบับใหม่นี้จะทำให้เขาอยู่ค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก